ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยอ่า ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้ว เราก็อ่าวันนี้มาโมรถนะนี่มาอยู่กันที่อ่าอู่ช่างลุยอ่า แบบอู่แบบมีแต่ ISUZU Buddy นะนี่เนี่ยผมเอาเข้ามาติดแหล่งหลังคานะพี่ๆนะตอนนี้กำลังจะแปลงแหลกเก่าอยู่นี่ แต่ผมจะใส่อ่าออนนิ่งนี่ เวลาไปไหนจะแบบกันแดดกันฝนเนาะเออจะแบบสะดวกสบายหน่อย นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะโอ้พี่มีแต่รถ ISUZU Buddy แล้วก็มีรถปล่อยอยู่หนึ่งคันนะเดี๋ยวผมจะทำ อี พี แยกด้วย เผื่อใครสนใจหาอยู่คันละแสนกว่าบาทเท่านั้นเองอืม ออกเที่ยวแบบสบายเลย อ่านี่ก็คือรถผมเนาะที่เอามาติดอ่าออนนิ่งอืม
ก็สำหรับใครนะที่สนใจออนนิ่งนะครับสามารถสั่งเข้ามาได้นะพี่นะอ่าเดี๋ยวผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ในคอมเมนต์นะครับเป็นร้านจาก Shopee เนาะก็เริ่มต้นที่อ่าสามพันบาท มีหลากหลายขนาดเลยนี่อ่า ก็ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นสองคูณสองจุดห้านะก็สามพันห้า แล้วก็ใหญ่สุดก็สองคูณสามนะครับก็อยู่ที่สามพันเจ็ดประมาณนี้ ยังไม่รวมอ่าโค้ดส่วนลดนะครับสามารถกดโค้ดส่วนลดได้อีกแล้วสั่งใน Shopee ก็ถือว่าอ่าผ่อนได้ด้วยอืม อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะก็จะแพงกว่านิดนึงตัวนี้จะเป็นผ้าอ่าเคลือบ อ่ากันน้ำกันกันความร้อนเนาะกัน ยู วี เออก็จะแพงขึ้นไปนิดนึง โอเคสีทรายก็มีหรือว่าใครจะเป็นสีเทาธรรมดาก็ได้ อ่าจะได้สะดวกสบายเนาะเวลาไปเที่ยวกันน้ำกันฝนนะครับโอเคใครสนใจก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับ
อ่านี่คือรถพี่ลุยอ่าผมก็จะใส่ไซส์นี้นะไซส์สามเมตร เป็นสามคูณสามอ่านี่กำลังแปลงขาเหล็กหลังคาอยู่ตอนนี้เพราะว่าผมไม่ได้ทำเต็มเหล็กเต็มลำเหมือนเขาเนาะอืมต้องขยายขาเพื่ออ่าเพิ่มการรับน้ำหนักให้ดีขึ้นเออประมาณนี้แหละ นี่ครับเป็นรถช่างลุยนะนี่ลงลงล้อผมเคยรีวิวไปแล้วคันนี้ใครสนใจลองเข้าไปดูได้นะคลิปเก่าๆนี่ มีที่ลงที่นอนแล้วนะมาคราวนี้อ่า ถือว่าจัดเต็ม คันนู้นก็ปีคันนะ ISUZU Buddy เช่นกันอ่าคันนี้อ่ะพร้อมออกแคมปิ้งนะก็จะเป็นรถอ่าราชการคันนี้แห้งๆเลยพี่พิว แห้งๆบางๆเดิมๆเลยอืมถ้าใครชอบแบบรถแห้งๆนะ ได้เลยคันนี้พี่ก็ปล่อยอยู่แสนกว่าบาท เครื่องสองพันแปดนะอืม เนี่ยแห้งๆเลย ลงล้อมาแล้วนี่สวยๆเป็นรถกรมการขนส่งอากาศเนาะอืม เดิมบางมาก ใครชอบรถเดิมๆบางๆนะจัดไปได้เลยนะเครื่องสองพันแปด คอนโซลแบบสวยกิ๊บ อ่า โอเค ประมาณนี้เผื่อใครสนใจเดี๋ยวจะทำ อี พี แยกให้นะ ก็เดี๋ยวนี้มา ดูการ ติด rack หลังคากัน กับอ่าติดออนนิ่งเนาะอืมผมก็จะใส่ไซส์นี้เลย ยาวๆแบบนี้ โอเค เดี๋ยวไปแปลงขากันก่อน เป็นไงครับ มีแต่แก๊งอีซูซุนะที่นี่นะเผื่อใครสนใจเนาะ ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะคันอ่าคันเมื่อกี้ขายอยู่แสนกว่าบาทอืมพร้อมแบบออกแคมป์เลย
Okay.
ผมว่ามันคุ้มนะ พี่ไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอ่ะ ของแถมเพียบเลย มีอ่าแบตเตอรี่ลิเธียมด้วยอ่าสองสองสองร้อยแอมป์ใช่ไหมพี่พี่เลยอันนี้เนาะ เออ ไปแบบเที่ยวลืมเลย ที่ไหนไม่มีไฟก็ไม่เป็นไรอ่ะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวขออ่า แปลงขากับพี่ลุยก่อน เออ
Okay.
ก็มาถึงขั้นตอนการติดตั้งออนนิ่งนะครับเพื่อนๆนะก็ต้องมาดัดแปลงนะครับเจาะรูร้อยน็อตนะ เพราะว่าขาเนี่ยเป็นขา ดี ไอ วาย นะครับสร้างกันขึ้นมาเองนะอืม แต่ว่าสำหรับใครที่อยากติด ซื้อขาสำเร็จมาเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะมีขายเช่นกันนะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องมาดัดแปลงอะไรแบบนี้แล้วมาถึงก็อ่าร้อยน็อตอ่ามันจะมีคานตัว L เนาะสามารถติดตั้งเข้าไปได้เลยอ่ามันจะเป็นรางสำเร็จนะครับ โอเคก็ราคาหลักร้อยไม่แพงนะสำหรับขาเนาะแต่ว่าคานเนี่ยเพื่อนๆต้องเรียกอ่าให้มันหนานิดนึงนะเพราะว่ามันรับน้ำหนักเนาะเป็นเรื่องแบบบางๆมามันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ เพราะผมอ่ะเคยอ่าเล่นเต็นท์หลังคามาก็จะเลือกแบบหนาสุดเลย เวลาจะเลือกคานขวางอะเนาะเออประมาณนี้
Okay.
ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็ติดตั้งออนนิ่งนะครับเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ย้ายลงย้าย rack นะให้มันแบบ balance กันหน่อย ก่อนนี้เป็นของอ่า มือสองเนาะพี่เขาอ่าขายต่อมา อืมถ้าสมมติว่าใครอยากจะได้อ่าออนนิ่งนะของมือหนึ่งนะครับ ผมก็มีขายด้วยนะ ไซส์หนึ่งจุดหกคูณสองจุดห้าก็อยู่ที่ประมาณอ่าสามพันบาท สามารถสั่งในอ่า ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะมีทั้งหมดสามไซส์นะ อ่าหนึ่งจุดหกคูณสองจุดห้า สองคูณสองจุดห้า แล้วก็จะเป็นอ่า สามคูณสองจุดห้าเออประมาณนี้เนาะ ติดได้หมดเลยนะรถตู้รถเก๋ง รถกระบะสายแคมป์ต่างๆนะครับ ต้องมีด้วยกันทุกคันอยู่แล้วเนาะเวลาไปนะ ติดมามันก็เออสวยด้วยแหละ มันก็อยู่ในถุงซิปของมันอย่างดีเนาะกันน้ำกันฝนกันแดดนะครับ โอเค ก็ เป็นมาตรฐานทั่วไปนะสำหรับออนนิ่งเนาะอืม ก็สั่งใน Shopee นะครับผ่อนได้อีก แล้วก็อ่า มีหลากหลายสีให้เลือกนะลองเข้าไปดูได้นะเพื่อนๆนะอืม ก็ติดตั้งง่ายๆครับแต่ก่อนที่จะติดตั้งอ่ะมันต้องมีอ่า rack หลังคาก่อนนะเพื่อนๆใครที่ใช้รถรุ่นอะไรนะก็สามารถเม้นต์มาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะเลือกอ่า rack หลังคาที่มันถูกต้องให้นะไม่ว่าจะเป็นอ่ารถเก๋งรถกระบะหรือว่าอาจจะเป็นรถตู้แบบนี้ก็ได้เนาะ เออ rack หลังคาก็ต้องไปแบบพร้อมคานนะอืม หรือว่าถ้าสมมติว่าบางคนอยากจะเอาแบบเป็นที่เกี่ยวรางน้ำก็ได้นะมีเหมือนกันอืมก็จะถูกกว่าอีกหน่อยนึง โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองอ่ากางกันดูเนาะ เออว่าเป็นไงบ้างนะ ก็ผมก็ใช้มาหลายรุ่นแล้วสำหรับออนนิ่งเนาะ โอเคอันนี้คุณแฟนนะครับเดี๋ยวจะมา ช่วยกางด้วยสำหรับวันนี้โอเคเดี๋ยวขอไปกางออนนิ่งกันนะครับเพื่อนๆใครสนใจสามารถเข้ามาสั่งได้ในอ่า ลิงก์ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะหรือว่าจะสั่งสั่งผ่าน YouTube ก็ได้นะครับก็เป็นร้านร้านเดียวกันนะครับในอ่า Shopee เนาะ ผ่อนได้นะครับสะดวกสบายมากๆเลยโอเคเราเข้ามาดูกันก่อนได้ครับราคาแค่แบบเริ่มต้นที่ สามพัน บาทเท่านั้นนะมีทั้งหมดสามไซส์เนาะก็ ความยาวก็เพิ่มอีกไม่กี่ร้อยอ่ะพี่ๆเออถ้าอยากจะเล่นตัวท็อปก็เอาไปได้เลยนะประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย อืม ถ้าซื้อในแบบวันที่มีอ่า ส่วนลดก็จะลดเข้าไปอีกนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกางกัน
ก็เดี๋ยวเราลองมากางออนนิ่งกันนะเพื่อนๆ ก็มีติดรถไว้ก็ถือว่าอุ่นใจครับ มีใช้ดีกว่าไม่มีนะก็ราคาก็ไม่แพงด้วยเริ่มต้นที่ สามพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับไซส์ หนึ่งจุดหก คูณ สองจุดห้า นะ แล้วก็ไซส์ใหญ่สุดก็คือ สองจุดห้า คูณ สาม นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองอืม ก็มีไว้ก็ดีครับกันแดดกันฝนเนาะ แล้วหน้าหนาวนี่ก็ตอนคืนน้ำค้างแบบตกเยอะลงเยอะ จะแบบว่าสะดวกสบายนะครับ ก็ไหนๆก็ทำรถแคมป์แล้วเนาะก็ มีติดรถไว้ก็ดีนะสามารถติดได้ทั้งรถตู้รถเก๋งรถกระบะได้ทุกชนิดเลยอืม ใครที่อ่าแม่ไปกางเต็นท์นะก็ ติดไว้ขายของขายของได้นะอย่างเงี้ยก็ถือว่าสะดวกสบายนะเปิดร้านขายของได้เลย ตลาดนงตลาดนัดนะครับสะดวกสบายสุด
Okay.
ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะตอนนี้กางเสร็จแล้วสำหรับอ่าออนนิ่งเนาะไซส์นี้ก็จะเป็นอ่า ไซส์สามคูณสามอืมก็จะใหญ่ ใหญ่แหละ อืม ก็ใครที่สนใจก็สั่งได้อ่าในใต้คอมเมนต์เนาะหรือว่าสั่งในอ่าตะกร้า YouTube ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าออกฟอร์ดเนาะ กันน้ำกัน ยู วี นะครับ อืม สีสวยเลยข้างล่างจะเป็นกัน ยู วี กันแดด โครงก็จะเป็นโครงอลูมิเนียมนะใช้กันยาวๆเลยสนิมไม่ขึ้นด้วย โครงก็แข็งแรง ที่จริงอ่ะมันต้องดึงไอ้นี่นะพี่มันต้องดึงอ่า ปักสมออีกเผื่อแบบไปที่ไหนแล้วลมมันแรงอย่างเงี้ย อืม ก็ดึงสองข้างเนาะ เฉียงเฉียงเฉียง ก็ถือว่าโอเคนะไปแคมปิ้งเอ่อเราจะได้แบบมีนั่งอะเนาะราคาไม่แพงนะพี่ๆใครสนใจสามารถสั่งได้ในตะกร้านะครับเริ่มต้นที่ สามพัน บาทเท่านั้นอืมก็จะเป็นไซส์ หนึ่งจุดหก คูณ สองจุดห้า เออ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ใหญ่เลยก็
สองคูณสามก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะ ก็เพิ่มอีกหน่อยนึงก็จะได้อันใหญ่เลย
แต่ว่าในการติดก็ต้องมีแหลกหลังคาก่อนนะหรือว่าอาจจะเป็นแบบ อ่าหิ้วข้างก็ได้เออลองทักมาสอบถามผมเนาะ ติดได้หมดทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ อ่ารถตู้ รถแนวแคมปิ้งได้หมดเลยอืม จะใช้แบบในงานปิ้งนงปิกนิกได้หมดนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายครับไปไหนก็แบบกางได้สะดวกสะดวกเลย น้ำค้างแบบไม่ตกลงหัวฝนตกไม่เป็นอะไรอืมพายุมงพายุมานะครับโอเคอยู่ เออเพราะตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวเนาะไปนั่งแล้วก็ น้ำค้างแบบน่าจะเยอะแถวว่าบนของบนเขาเนาะ ประมาณนี้นะครับก็ติดแบบจบๆในราคาแบบหลักพัน ก็คุ้มค่านะโอ้ใช้อีกไม่รู้กี่ปีถึงจะพังก็ไม่รู้นะเพราะเป็นแบบ ขาเขอชุดเป็นอลูมิเนียมหมดอืมแล้วผ้าก็เป็น ออกฟอร์ดแบบมาตรฐานทั่วไปเลยเออกันน้ำกันฝน สามพัน มม เออ ประมาณนี้ ก็ถ้าฝนตกก็ มันปรับความสูงได้นะก็เอียงมาข้างให้ให้น้ำฝนมันไหลเนาะนู่นนี่นั่นครับได้หมดเลย เออ โอเคก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็อ่ามาติดตั้งออนนิ่งนะครับให้เพื่อนดูเนาะเผื่อใครสนใจอยู่ก็สามารถสั่งได้ทางผมได้เลยนะครับก็มีตั้งแต่ขนาดเล็กยันถึงขนาดใหญ่เลยนะเริ่มต้นที่อ่า สามพัน บาทอ่าใหญ่สุดก็ไม่เกิน สี่พัน อืมก็เป็นไซส์
สองจุดห้าคูณสาม
ประมาณนี้อืมก็ลองวัดรถของเพื่อนๆดูนะว่าอยากจะได้ยาวขนาดไหนอืมอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นรถเก๋งอ่ะ หนึ่งจุดหกคูณสองจุดห้า ก็พอแล้วนะครับอืม โอเคประมาณนี้เพราะผมเคยอ่าใส่รถเก๋งอยู่นะเมื่อก่อนนี้อ่า Honda City เนาะ เออประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับใครสนใจก็ลองคอมเมนต์นะทักมาสอบถามได้เนาะอืมหรือว่าใครสนใจก็เข้าไปดูในตะกร้าในอ่าคอมเมนต์หรือว่าใน YouTube ก็ได้ครับเป็นร้านร้านเดียวกันนะครับก็ใน Shopee สามารถผ่อนได้ด้วยอืม โอเคก็ จะได้แบบสะดวกสบายไปขึ้นอีกเยอะเลยเวลาไปแคมป์เนาะ ประมาณนี้แล้วก็คลิปนี้นะเป็นประโยชน์ใครนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะเออใครสนใจก็อ่า อุดหนุนกันได้นะเพื่อนๆนะก็ของแคมปิ้งเต็มตะกร้าเลยโอเคประมาณนี้ครับก็อ่ามาอัดให้หายคิดถึงกันประมาณนี้อืม